สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสา ชาแนล นะคะ วันนี้ก็เดินทางมาใส่บาตรเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะแวะที่นานะคะ เอฟ ซี นะคะ แวะรับป้าไทยบ้านนะคะ ไปใส่บาตรด้วยกันนะคะ นะ เพิ่นเข้าไปในไลฟ์สดป้าสานะคะ ว่าให้แวะมารับหน่อยนะคะ อยากไปใส่บาตรด้วยนะคะ ป้าไทยบ้านก็ไม่ได้ไปใส่บาตรนานหลายวันแล้วนะคะ เพราะช่วงนี้นะคะ คนที่นาก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะ เอฟ ซี เนาะยุ่งยุ่งกันอยู่นะคะ ก็ช่วงนี้ไม่ได้ไปใส่บาตร ป้าสาก็พักบ้างนะคะ เอฟ ซี นะคะ ถ้าวันไหน มีธุระนะก็ไม่ได้มานะคะ อย่างวันก่อนฝนตกต่อเนื่องเลยนะคะ ก็หยุดไปสามวันนะคะ อันนี้ก็มาทุกวันที่เก่านะคะ ช่วงนี้นะเรามีเวลาเราก็จะมาใส่ทุกวันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าฝนเนาะป้าสาทำนาแล้วจะไม่มีเวลามาใส่บาตรให้ พระนะคะ ช่วงนี้ก็เลยต้องว่างก็ต้องมานะคะ เอฟ ซี มาทุกวันนะคะ ถ้าไม่มาก็ย่านเพิ่นมัน อยู่ย่านเพิ่นเหงานะคะ เพราะว่า วัดที่อยู่ก็ไม่ใช่บ้านตัวเองนะคะ เอฟ ซี อยู่ไป เงียบเงียบแล้วก็ไม่อยากให้เพิ่นคิดมากนะคะ เอฟ ซี ก็มาทุกวัน วันไหนไม่มาก็เดี๋ยวเพิ่นจะว่าโอ้เดี๋ยวเพิ่นจะเสนอทางนะคะ เอฟ ซี <laughs> ก็เลยต้องมานะคะ วันนี้เราจะแวะที่วังปู่นะคะ ฟ้าก็เริ่มสว่าง ไฟที่โดมเปิดสว่างจ้าเลย รับที่โดมหรือที่ครัว <laughs> ไม่เห็นครัวเปิดไฟ เอ้า เห็นอยู่ เห็นอยู่ <laughs> มือมันไปโดน อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรตะกร้าเฉยๆ อืม มีอะไรอีก
ก็มันมีข้าวแล้วก็หนูขึ้นไล่ภาษาก็ลงไล่พอดีไง
เหรอ
หนูบอกว่าอ่ะก็เลยบอกว่าภาษามารับหนูได้ไหม
เออ
พระมีกี่องค์
สี่
เออสิมาพระสี่รูปพอดีเลย
เออ พอดี <laughs> ใส่บาตร
หนูเอามาแช่ไว้ที่โดมมึงอ่ะ
เหรอ
เออ
เย็นเจี๊ยบเลยบ่
เออไปไปยัง
เออ ก็ไปก็ไป
ไปไปแวะไปซื้อกับข้าวร้านค้าอีก
เออ ไป
เพราะว่าหนูไม่มีกับข้าว
เดินทางกันนะคะ เอฟ ซี
บอกได้ไหมเนี่ย
อ้าว ทำไมจะไม่ได้ล่ะ เอา <laughs> หมุนเข้ามาเอา
ว่า เออก็เป็น
เอา <laughs>
โอ้โหไหวไหมเนาะ
ไหว โอ้เชื่อฝีมือนี
เย่นะ หนูนั่งอยู่ที่โดมไม่มีคิดเลย
่วันนี้มาสอง
วันนี้มาสองให้เขาแวะรับ
<laughs> ซื้อกับข้าว อืม ผู้ใหญ่บ้านประกาศยังแต่ดึกแต่เนาะ
ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้า
โอ้ คนนั้นเสียบ่
ยังไง พระมาหรือเปล่า
หืม ไม่ ไม่ พระก็บิณฑบาตเหมือนเดิมนั่นแหละ ดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวนุนะคะ
พระบิณฑบาตเหมือนเดิมไปตีมา
วันนี้มีใครมาใส่บาตรด้วยนะคะ
บาทเหมือนเดิมค่ะ
<laughs>
จ้ะ
ป้าไทยบ้านหากับข้าวใส่บาตร
หาค่ะ เพิ่นมาน้ำเฮาแต่บ้านคุณบอก
ฮะ
เอาก็เคยมารถปิกอัพ
โอ้รถปิกอัพนั่นบอกโอ้
เออแล้วก็อยู่
จำไม่ได้เหรอ
ค่ะค่ะเออ
<laughs>
ชื่อเสียงแล้วบัดนี้
อยู่นาลุงพลนี่แหละ
เออเออ
เอาแต่กับข้าวก็ได้
เอาหาเอาค่ะ
ข้าวก็ใส่เนี่ยแหละ ข้าวเหนียวหนูเต็มติ๊บเลย
อันนี้แกงอะไรเนี่ย
อมเหล็กค่ะ
อ่อมเหล็ก
อมเหล็กอันนี้กระทุบมะเขือใส่ปลาค่ะ
<laughs> อืม
ใส่ปลาช่อน หวานก็มี พวกนี้หวานค่ะ
หวานมีแล้ว
หวานมีแล้ว
โอ้หวานมีแล้วเออหากับข้าว
อืมหวานมีแล้วอะไรอีกภาษาไม่มีแล้วเนาะ
ก็แล้วแต่
อืม
นี่ส้มผักเสี้ยน
อืม
ส้มผักธรรมดานี่ป่นปลาแห้งด้วยค่ะเด้อนี่ป่นปลาแห้งใส่แมงดา อืมพอดีมาสามนี่นะนี่
อืม
เนาะ
เอาแต่กับข้าว
เอาซื้อกาแฟก่อนกาแฟของเท่าไหร่
ข้าวเรามีอยู่
อันนี้บอกคะแบบซองนี่บอก
ใช่เอาสีเขียวเอามาเอาสองซองพอจะ
เอาสองซองสีเขียวเนาะ
จะเอาไปกินเฉย
อ่า อันนี้กินมาแล้วเด้อ
เออไปเพิ่นบ่ให้ได้กินนะไป
ไม่รู้มีน้ำก็กินไม่มีน้ำก็เอากลับ
<laughs>
มีมั้งเพิ่นก็คือกัน
มีก็ต้อง
เออมีค่ะสามสิบบาทค่ะ
ก่อไฟ ต้มเอา
ไปก็ย้ายผ้าเพิ่นต้มเลยแหละ
อืม
เฮ็ดเอาเลยอยู่ในหันนะฮะเอาตามสบายเลย
ตามสบาย
จ้ะ
ต้มอยู่นะแล้วอยู่กุฏิพระอันนี้
คือบางเฮา อืม พระเพิ่นก็เอาดีอยู่ด้วย
เราเราบ่ได้กินกาแฟอัน
อันนี้เท่าไหร่
ชง
สิบบาทค่ะไข่หงส์
กินไหมภาษาเอาไปกินกับกาแฟ
อยากก็กินแต่แม่
ไข่หงส์สิบบาทใส่ถูกไหมค่ะ
เท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่
เป็นสี่สิบค่ะ เอาก็ไปฮอดไปกินท่าเพิ่นเฮ็ดอันนั้นอันนี้ท่าเนาะมาปุ๊บปั๊บโลดว่า
อืม <laughs>
ปะ
ติจักตู้เอาโลด
นี่
สา
ว่าติ
ปะสา
เดี๋ยวเราก็เดินทางไปวัดต่อนะคะเอฟซี
วัดต่อนะคะพี่
ค่ะ
ตับก่อนตับก่อน ตับ
บิณฑบาตแล้วหลวงพี่ค่อย
หลวงพี่ค่อย
ไปบิณฑบาตแล้วนะคะ
รู้สึกว่าท่านมีราศีราสันเยอะ
เกี่ยงเก่าแล้ว
โอ้ย พูดพูดแล้วขนลุกดูดิ จากคนที่ว่าบวชแค่สามสี่วัน
จาก เออ ไม่รู้ว่าคิดยังไงถึงไม่อยากสึก
เออดีแล้วบอกแล้วตอนตอนยังไม่บวช
บอกแล้ว
คุยกันแล้วแมนบอกแมนบอกอยู่นั่นแหละ
ก็ จริงๆน่ะ คนเนาะ แต่ป้าแตนแกก็ยังกลัวว่าจะอยู่ได้กี่วันจะอยู่ได้กี่วันแกก็ยังคิดอยู่
อืม อืม
แต่พอได้อยู่เนี่ยถึงสิบห้าวันแล้ว
วันนี้จะมีขี้เหล็กไหมป้า
ไม่อยากสึกนะฮะ
ฮะจะมีขี้เหล็กไหม
นี้เดี๋ยวเราไปเก็บกัน
เดี๋ยววันนี้หนูป้าแถวบ้านจะไปเก็บขี้เหล็กแกง กะทิมาใส่บาตรให้พระพรุ่งนี้
จริงครับถ้าบ้านโอ้หนูก็ชอบกินได้แกงกะทิ
เพราะว่า อ่าเราแกงที่นานะมันแกงไม่เหมือนบ้านเรานะคะสิ
ไปไปเอาตะแคร่มาเดี๋ยวจะก่อไฟให้กินกาแฟก่อน
ไหนตะแคร่ไปทางไหนไปทางไหน
นั่นไง ฝนตกไงเพื่อนก็เลยยกไปไว้
เดี๋ยวไป
เราจะได้มีที่นั่งกันไง
เออไปกว่าเรากว่าพระ
เอาเราก็ต้องหันมาดูเรายกตะแคร่ตัว
เออไปเรายกวนทางโน้นเหรอ
นี่ไงออกมานี่
เอาโอเค
เราจะได้มีที่นั่ง เดี๋ยวจะต้มน้ำให้กินกาแฟ
อ่อนก็บอกว่า ตอนแต่อ่อนเขายังไม่เสียนะ เขาบอกแม่นี่เอารถไปใช้สิ
รถมอเตอร์ไซค์เหรอ
เออเอาตัวเองไม่อยู่แล้วใครจะมาลากอะไร ใครขับมอเตอร์ไซค์
แกก็อยากให้ไปนู่นไปนี่สะดวกไงเออมันไม่หนัก เพราะว่า เอ้าอะไรโอ้
เออฝนตกเขาก็
เออไม่มีที่อยู่
รู้จักเก็บ แต่นั่งใต้นี่ เนี่ยมีเงินนะต่อตรงนี้อีกนะภาษา
ไม่ใช่ เออฉันมีเงินก็อยากให้ใครด้วยนะตรงนี้แหละ
อ่า
เรียบร้อยเราก็เอาของมาวางได้นี่ไงยอดขี้เหล็กเยอะแยะเดี๋ยวพาไปเก็บ
อาสตอ
<laughs> วันนี้มีเพื่อนมาใส่บาตรแล้ว
ถ้าภาษาขยันรับหนูนะหนูก็มาได้
โอ้ยก็รับได้เลยยังไงหนูก็ผ่านอยู่แล้ว
ใช่เออเรื่องงั้นพรุ่งนี้รับเลย
เห็นไหม
เอาโนมันไม่เห็นนะ
เออใช่
โอ้โห
<laughs> มะม่วงเบา
มะม่วงเบานะคะสิ
น้ำปลาหวาน เบิ่งเหอะของใส่บาตรแต่ละเช้านะ
นี่ สิ
ธรรมดาซะที่ไหนโอ้
ไม่ใช่ธรรมดา
ยอยู่นี่อีก
ไม่ใช่ธรรมดา
ปาติโถ พุ่มพวง
อีกหน่อยก็จะเป็นรถ
<laughs> รถพุ่มพวง
พุ่มพวงนะสินี่นะฮะที่เราเตรียม้มาใส่บาตร
โอ ยผลของใส่บาตรพี่น้องเลย
นี่ฮะ
พระอาจารย์แกก็ว่า
ฮะ
ของใส่บาตรได้เยอะแต่กับ YouTube นี่แหละ
เหรอ
เออ
โอ้
ชาวบ้านก็ยังว่าแล้วเขาก็ธรรมดาเนาะ
อืม
แบบเรามาเนาะแต่ละคนซื้อไม่ใช่น้อยๆ เดี๋ยวหากาแฟให้ป้าไทยบ้านก่อน จะได้โดบ
อุ้ยตาย เอา
หากล้องมันไม่ดีป้า
โอ้ยมันเด้งมันหลุดไปแล้ว
เออ มันนั่นไม่ได้แล้วมันก็เด้งมันหลุดออก
ดับไปแล้ว
ช่างมันเดี๋ยวต่อเอา
แล้วมันจะไม่เอียงๆแบบนี้ จะติดข้าวเดี๋ยววันนี้ วันนี้เดี๋ยวป้าที่บ้านจะไปซื้อข้าวสาร
ฮะไอชิดบอก
ไม่ใช่
ป้าไทยบ้านก็ไม่บอกหนูนะหนูจะได้เอามาให้
นะคะ
พระเจ้าค่ะ นะคะ ต้มน้ำกาแฟก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝาก นะคะ ช่วยดูคลิปนะคะ ช่องพระนุด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
มาจากวังเยี่ยมนะ